ดีเพื่อนๆชาว Facebook ครับ คือกูทนไม่ไหวกูขออัดคลิปแม่งเลยคือ พิมพ์เป็นตัวอักษรหรือตัดต่อคลิปแล้วมันไม่สะใจ มันไม่ได้น้ำเสียงจริง ๆ จังๆอ่ะ คือตอนเนี้ย กู เข้ากลุ่มพวกเราชาว1/9ไม่ได้เลย ทำไมอ่ะ ไอเรื่องแค่เนี้ย แล้วมัน หนักกระบาลใครอ่ะ กูก็จุด แล้วมึง มันเสือกจุดด้วยอ่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook ครับ คือตอนเนี้ยโอเข้ากลุ่มพวกเราชาว1/9ไม่ได้อีกแล้ว ถ้าถามว่าใครเป็นคนบล็อกผมบอกได้คนเดียวครับไอ้บอล หรือไม่ก็พวกที่ทำตัวเป็นแอดมินอะแล้วแม่งบล็อกกูออกอะ กูถามจริงเหอะกูผิดอะไร สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook ครับ คือผมได้อัดคลิปเข้าไปแล้ว มีกระแสคอมเมนต์ขึ้นมาบอกว่าให้อัดคลิปที่สองอะ จัดไปครับ ไอ้บอลเอ้ย คิดได้เนาะให้ไล่กูออกจากพวกเราชาว1/9อะก็เพราะเรื่องกะโหลกกะลาแค่นี้เองเหรอ ทำไมอะ ฮะไอ้บอลบอกกูหน่อยเด้ ทำไมต้องไล่กูออกด้วยเพราะเรื่องกะโหลกกะลาแค่นี้เองเหรอ ถ้าไม่เอากูเป็นพวกเราชาว1/9เรื่องนี้ ถึงครูอังคณาแน่เรื่องนี้ ถึงครูอังคณาแน่
สวัสดีเพื่อนๆชาวเฟซบุ๊กครับคือผมได้อัดคลิปเข้าไปแล้ว มีกระแสคอมเมนต์ขึ้นมาบอกว่าให้อัดคลิปที่สองอะ จัดไปครับ ไอ้บอลเอ้ย คิดได้เนาะให้ไล่กูออกจากพวกเราชาว1/9อะก็เพราะ เรื่องกะโหลกกะลาแค่นี้เองเหรอ ทำไมอะ ฮะไอ้บอลบอกกูหน่อยเด้ ทำไมต้องไล่กูออกด้วย เรื่องกะโหลกกะลาแค่นี้เองเหรอ ถ้า ไม่เอากูเป็นพวกเราชาว1/9เรื่องนี้ถึงครูอังคณาแน่